รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
เราสองคนนะครับคุยกับคุณผู้ชมมาเกือบ1 ปีแล้วครับ <laughs> นะฮะ
โอ้โหเวลาวิ่งเร็วมากเลยนะครับพี่หลาม
โอ้พูดเรื่องของเทคนิคการนำเอาความรู้และเกร็ดเคล็ดลับต่างๆบนโลกออนไลน์
ครับผม
นำมาปรับใช้กับธุรกิจของคุณนะครับเพื่อให้เกิดตรงกับชื่อรายการของเราเลย
ใช่ ครับ
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดีคือทำให้ออนไลน์เนี่ยยังไงขายดียิ่งขึ้น
ใช่ครับผม
นะฮะบางคนไม่ได้ค้าขายบอกดูรายการนี้ได้ไหมดูได้
อืมใช่ครับ
นะคุณไม่ต้องค้าขายแต่คุณก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยขายดีมากยิ่งขึ้น
อ๋อขายตัวเอง
เป็นคนทำงานนะบางคนบอกผมเป็นมนุษย์เงินเดือนผมจะต้องขายดีทำไมโอ้ยคุณไม่รู้อะไรถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ
อา ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วคุณมาโปรโมตตัวเองนะด้วยหลักการของเรานะ
ครับ ครับ
บริษัทอื่นๆก็จะมาดึงตัวคุณไปทำงานไง
อ๋อ
ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนงานเงินเดือนขึ้นไหม
ขึ้นหรือเปล่าขึ้นสิ
ขึ้นสิมันไม่มีเปลี่ยนงานแล้วได้เงินเดือนน้อยลง
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้น
ทุกอย่างมันดีขึ้นนะขณะคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณยังสามารถทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้อะ
ใช่ครับหรืออีกอืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น เรื่องที่เราพูดเนี่ยมันไม่ได้เหมาะสำหรับคนค้าขายอย่างเดียว
ถูกต้อง
นะฮะบางคนนั่งดูมาเนี่ย คือไม่รู้ว่าเพิ่งมาดูหรือดูไปแค่ไหนแล้วนะ
ครับผม
แต่ถ้าดูตั้งแต่ต้นแล้วฟังเราพูดมาเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าทั้งหมดนี้ มันเอาไปใช้ได้ในทุกๆเรื่องเลย
ใช่ครับผม
ทุกแง่มุมเลย
ประกายที่เราบอกไปเนี่ยมันเอาไปทำให้คุณถ้าไปแข่งขันหรือไปทำออนไลน์แข่งกันหรือการทำค้าขายเอาไปประยุกต์ใช้ในการค้าขาย คุณก็จะเริ่มมีความแตกต่างจากคนอื่นที่เขามาแข่งกับคุณ ก็หวังว่าน่าจะพอช่วยท่านผู้ชมได้ นิดนึงก็ยังดีครับผม
นี่ครับในรายการของเรานะครับเราแนะนำมาหลายๆเรื่องมากๆเลย
อืม ใช่ครับ
นะครับในตอนนี้ก็เช่นกันอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ออสก็2 สัปดาห์ก่อนเราพูดถึงเรื่องว่าการค้าขายใน Facebook
ใช่ครับ
เราแนะนำทริคในการทำบน Facebook นะฮะแล้วก็ถัดมาก็คือ
ใช่ครับ
IG ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับผม
มาสัปดาห์นี้เราจะไปแพลตฟอร์มอื่นกันบ้างที่มันมีลักษณะที่เป็น Marketplace มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับอา
นะฮะแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อน ชื่อ Marketplace หรือชื่อแพลตฟอร์มนะฮะรวมไปถึงองค์กรทั้งหมดที่เราพูดต่อไปนี้
ครับผม
ต้องให้เข้าใจก่อนนะครับทุกท่านที่ดูรายการเรานี้เลยไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ที่ตรวจตรารายการนี้อยู่ก็ตาม
ครับครับผม
นะฮะผมบอกเลยว่าเราไม่ได้มาโฆษณาสิ่งที่เรากำลังจะพูดสิ่งเหล่านี้
ใช่ครับผม
แต่มันเป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนต้องใช้งานอยู่
ใช้ทุกคนใช้อยู่แล้วซื้อของอยู่แล้ว
นะฮะ เพราะฉะนั้นการนำเอาสิ่งนี้มาพูดไม่ได้เป็นการเพื่อโฆษณาแต่เป็นการแนะนำ
ครับ
เทคนิคและวิธีการที่จะนำไปใช้ในสิ่งนั้นๆเพื่อให้มันตรงกับสิ่งที่คนดูต้องการที่สุด
เพื่อ ใช่ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นมันช่วยไม่ได้ครับที่เราจะต้องเอ่ยถึง
ถูกต้อง
นะและต้องบอกวิธีการและต้องบอกว่าข้อดีอะไรคืออะไรเราไม่ได้พูดข้อดีอย่างเดียวเราพูดข้อเสียได้ด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะเราก็จะแนะนำสิ่งเหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจเจตนาเราด้วย
ใช่ครับเจตนาของพวกเราเนี่ยก็คืออยากจะให้ท่านผู้ชม
นะครับ ครับ
สามารถเอาสินค้าเนี่ยไปขายบนที่ต่างๆนะครับเราก็จะพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้เป็นคนเลือกว่าคุณจะต้องไปขายของผ่านที่นั่นที่นี่ที่นู่นที่นั่นยังไงอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ชมแต่ละท่าน
ครับ อ่า อ่า
จะเลือกเองว่าแพลตฟอร์มไหน อะไรเหมาะกับตัวคุณเหมาะกับสินค้าของคุณ
ครับ
คุณก็ไปลองผิดลองถูกค้าขายเนี้ยเราก็มองแค่เป็นตัวเลือกหนึ่ง
ครับ
ให้ความรู้ไปนะครับ
อย่าง Marketplace ที่เราแนะนำวันนี้ก็จะแตกต่างจาก Facebook
อืม
Facebook ก็ถือมีความเป็น Marketplace ในตัวแต่จริงๆมันคือสื่อสังคมโซเชียลไง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะมันก็มีความปนๆกันอยู่ในนั้นก็คือโซเชียลด้วยค้าขายด้วยปนปะปนกันไป
ถูกต้อง IG ก็เหมือนกัน
สิ่งที่โซเชียลเน็ตเวิร์กทำเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เอื้ออำนวยต่อเรา
มีความเป็นโซเชียล
100%
ถูกต้อง
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้คืออย่างพวก Lazada Shopee
อ่าใช่
อันนี้เป็น Marketplace จริงๆคือไม่มีโซเชียลเลย
ครับ
คนไม่มาคุยกันเล่นในนี้
คนมาเพื่อซื้อของชัดเจน
คนมาเพื่อหาซื้อของ
มันคือห้างสรรพสินค้าออนไลน์นั่นเอง
เพราะฉะนั้นไอ้พวก Marketplace พวกนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อผู้คนที่เขาทำธุรกิจค้าขายอยู่
ครับผม
คือถ้าคุณไปขายของบน Facebook คุณต้องพยายามขวนขวายหาผู้คนมาเดินเข้าร้านคุณคุณต้องพยายามโฆษณาให้คนเห็นร้านคุณเยอะๆแต่ถ้าคุณไปอยู่บน
ใช่ครับ ครับผม
Marketplace อย่าง Lazada
ครับ
คุณปักหลักอยู่ตรงนี้เลยนี่คือสถานที่ขายของ
ครับ ครับ
คนจะซื้อของมาหาคุณที่นี่
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนกันนะมันคนละวันเวละ
ถูก ถูกต้องคนละเว
เมื่อก่อนเราต้องพุ่งไปหาลูกค้า below the line
ครับ ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเนี่ยพุ่งมาหาเราเลย
ใช่ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยคนละเรื่องเลย
ใช่ครับผมครับอ่ะ
บางคนยังไม่เคยเปิดร้านบนแพลตฟอร์มเหล่านี้เลยอย่าง Lazada อย่างเงี้ยอยากเปิดร้านบน Lazada ต้องทำยังไงครับพี่ออส
นะครับหลายคนเนี่ยเคยแต่ช็อปไม่เคยคิดจะเปิดร้านนะครับวิธีการเปิดร้านสมมุติว่าเราเข้าไปใน ตัว Lazada ใช่ไหมครับพอเข้าไปใน
ครับ
Lazada เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี
ฮะ
ขายสินค้าผ่านกับ Lazada เห็นไหมครับ
โอ้มีเมนูนี้อยู่
ซึ่งปกติเวลาเราช้อปปิ้งอ่ะเราไม่เคยดูเลยแหละว่ามันมีอยู่ เราส่วนใหญ่เราก็จะไปหา
เราก็ค้นหาสินค้าอย่างเดียว
เราเข้ามาถึงปุ๊บเรา search อย่างเดียวอ่ะ
แน่นอนเราเป็นผู้ซื้อนี่
แต่ถ้านี่ลองมุมกลับดู
อันนี้คือเราจะเป็นผู้ขายละ
สมมติเราจะเป็นผู้ขายเนี่ยเราต้องขายสินค้ากับ Lazada
ครับ
มีอยู่ข้างบนครับในมือถือก็มี
ฮะ
ในคอมพิวเตอร์ก็เห็นว่ากดเข้าไปก็ได้ครับพอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บตอนนี้เราต้องเตรียมข้อมูลแล้วล่ะว่าเราจะขายอะไรและเราเป็นใครต้องยืนยันกับทางตัวแพลตฟอร์มเขาทุกแพลตฟอร์มที่มีการค้าขายออนไลน์เกี่ยวกับเงินเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
อาจจะต้องดูนิดหนึ่งว่า คนผู้ขายเนี่ยเป็นใคร
อืม
นะครับซึ่งพอเข้าไปแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ต้องเตรียมข้อมูลเป็นพื้นฐาน
ครับ
เราเป็นใคร
ฮะ
เราสามารถเลือก2อย่างนะครับ
ครับ
เวลาเราเลือกนี่เราอาจจะเลือก
ผู้ขายบน
ตัว
Lazada มี2ชนิด
มี2ชนิดครับ
ครับ
ผู้ขายบน Lazada เนี่ยมีอันนึงก็คือเราเป็นผู้ขายแบบทั่วไปเป็น
อ่า
ฉันเป็นร้านค้าในประเทศ
เป็น local business
นะครับอันเนี้ยก็คือกรณีที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกแบบคนเดียว
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นท่านผู้ชมทั่วไปก็อาจจะเป็นทางซ้าย
อืม
อันสำหรับอันขวาเนี่ยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์
เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นเจ้าของสินค้าเป็น authorized dealer นะครับอย่างเป็นทางการ
หรือ ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่
คุณจะสามารถมาสมัครใน Lazada ในรูปแบบที่เรียกว่า LazMall ได้
ตัว LazMall เนี่ยอันเนี้ยในแง่ของผู้ซื้อเนี่ยจะรู้สึกว่า LazMall จะน่าเชื่อถือกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นร้านที่ได้รับการรับรองถูกต้อง
อย่างเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการยื่นเอกสารสำหรับ LazMall เนี่ยจะเยอะกว่า
เยอะหน่อย อ่า
นะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบความยุ่งยากอาจจะเริ่มง่ายๆก่อนจากเป็นร้านค้าธรรมดาก่อนก็ได้แต่ความน่าเชื่อถือต่างกันนะเหมือนผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็เห็นน่ะว่าเวลาสินค้าอย่างเดียวกันน่ะ
อืมอืม อ่า
อันนึงอยู่ใน LazMall อีกอันนึงเป็นร้านขายทั่วไปอ่ะ
ครับ
LazMall ได้เปรียบนะ
อ่า
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องคุณก็สมัครเป็นแบบ LazMall ก็ได้นะครับ
ครับ ถ้าราคาเท่ากันเนี่ยยังไงเราก็เลือก LazMall
ใช่ครับผม
แต่ถ้าไม่ใช่ LazMall แล้วราคาถูกกว่าเราก็ต้องพิจารณานิดนึง
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง การสมัครของเขาเนี่ยขั้นตอนการเปิดร้านของ Lazada เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากมาก
<laughs> ครับ
ก็คือเริ่มจากลงทะเบียนก่อน
อ่า
ลงทะเบียนอย่างที่บอก LazMall อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งเอกสาร
ครับ
เราต้องส่งเอกสารที่เป็น paper ของเราจริงๆ
ครับ
ส่งไปให้ทาง Lazada ซึ่งเขาก็จะมีวิธีการ
เช่นใบทะเบียนการค้าพาณิชย์นะครับจดกับกรมพาณิชย์สัมพันธ์อะไรเนี่ยมีทุกอย่างหลักฐานนะฮะ
ใช่ครับผม อืม ใช่ครับ
การจดทะเบียนใบอนุญาตการขาย
ถูกต้อง
ถ้าคุณขายสินค้าประเภทที่ต้องมีใบอนุญาตคุณทำใบอนุญาตหรือยัง
ใช่
นะฮะแล้วก็ หลักฐานพวกนี้แหละนะจดทะเบียนบริษัทรูปแบบของบริษัท
ครับ
ใส่เข้าไป
ส่งไปเลย
นะ
ถ้าเป็นบุคคลก็อาจจะเป็นส่งข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
ของเราไปนะครับเพื่
ได้หมด
อเพราะว่าทางเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทาง Lazada เนี่ยเขาก็ต้องเช็คให้ดีว่าร้านค้าเนี่ยมีตัวตนจริงไหม
อืม ใช่เพราะเขาต้องดูแลหลังจากที่เราเข้าไปเป็นร้านค้าในเครือเขาแล้ว
เสร็จ ใช่ครับผม
เขาต้องดูแลเรา
ใช่ครับแล้วก็เขาต้องปกป้องลูกค้าด้วยไม่ให้เราเป็นตัวปลอม
ถูกต้อง
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเมื่อเรียบร้อยเราก็ใส่ข้อมูลสินค้าลงไปใส่สินค้าลงไปเสร็จปุ๊บ
ครับ ในแพลตฟอร์มเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาจะมีแคตตาล็อก
ก็ ครับ
มีรูปแบบ ซึ่งเหมือนกันแทนที่เราจะต้องไปลงทุนทำเว็บทำแอปทำอะไรเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องเลย
เออใช่ใช่
ใน Marketplace เนี่ยอย่าง Lazada เนี่ยเราพอเราสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ ช่องทางหลังบ้าน
ครับ
นะฮะที่เขาเรียกว่า Backstage คุณสามารถเข้าไปแล้วคุณก็ไปใส่เลยแคตตาล็อกนะฮะสินค้า
ครับ
คุณไปจัดระเบียบร้านของคุณใส่ราคาใส่รูปภาพใส่วิดีโอประกอบ
ครับ
นะฮะให้รายละเอียดสินค้าทุกอย่างเนี่ยยิ่งใส่ละเอียดมากขึ้นตกแต่งรูปภาพดูดีร้านค้าคุณก็ดูมาตรฐาน
ครับ ใช่ครับผมในการที่จะเปิดร้านค้าใน Lazada เนี่ยโอเคการเปิดมันอาจจะง่ายเพราะฉะนั้นคู่แข่งเราก็เปิดง่ายเหมือนกัน
ทุกคนก็ทำได้หมด
ถูกไหมพอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยมันเวลามันเปิดอะมันเปิดง่ายก็จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคข้อดีของตัว
อืม
Lazada เองเนี่ยโอเคเปิดง่าย
ครับ
มีระบบขนส่งสินค้าให้
โอ้โห
นะครับแล้วก็มีการอบรม
มีระบบ Payment Gateway ให้ด้วย
เออใช่ครับผมสามารถเชื่อมโยงได้แปลว่าเราสมมติมันง่ายกว่าการที่เราทำเว็บไซต์แล้วเราจะต้องมีการระบบชำระเงินระบบสต็อกสินค้านู่นนี่นั่น
ครับ โอ้โห ยุ่งอันนั้นยุ่งยากมากนะ
ใช่ครับ
แค่ระบบชำระเงินเนี่ยผมจะบอกให้ถ้าใครเคยทำเองคุณจะรู้เลย
ครับผม
คุณจะรับบัตรเครดิตคุณจะรับแบบว่า QR code อะไรเงี้ยระบบช่องทางการจ่ายเงินต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
คุณต้องไปติดต่อธนาคารเองแล้วต้องมีหลักฐานมีขั้นตอนเยอะแยะ
ใช่แล้วมีค่าธรรมเนียมค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่แต่พอคุณมาอยู่กับ Lazada เนี่ยคุณสามารถใช้ระบบการชำระเงินที่ Lazada มีอยู่
ใช่ครับผมใช่ครับผมซึ่งมันก็จะง่ายขึ้นนะครับพอมีระบบตรงนี้เสร็จแล้วอันแรกเนี่ยมีโปรโมชั่นพวกทุก
ได้เลย นะ ครับ
marketplace เลยมีโปรโมชั่นอันหนึงน่าสนใจ
ครับ
ก็คือคอมมิชชั่น0%คอมมิชชั่น0%แปลว่าไม่ว่าเขาจะรูดบัตรอะไรมาก็แล้วแต่ไม่มีการหัก
ครับ
ค่าธรรมเนียม
ครับ
ในเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มเขา
อ่า
ซึ่งในช่วงแรกอ่ะมันก็เหมือนโปรมือถืออะ
ครับ
ช่วงแรกๆมันก็จะมีโปรพิเศษอะไรของเขา
อืม
แต่พอใช้ไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยข้อดีที่ผมบอกว่าอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสมัครเข้าไปในใช้พวก Marketplace ต่างๆนะไม่ได้ระบุยี่ห้อนะ
ครับ
ก็คือว่าไปใช้เนี่ยเพราะว่าเขามีแพลตฟอร์มอยู่แล้วเขามีระบบให้เราใช้อยู่แล้ว
อืม
เราก็โอเคอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมบ้างพอใช้ไปมันอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมในการใช้ตัวแพลตฟอร์มเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จำเป็นต้องจ่ายเพราะว่ามันคือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ครับ
มันเหมือนเราไปเช่าที่เขาขายอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
ระหว่างขายในซอยในบ้านเรา
อืม
กับการเอาของไปขายในห้างดังอ่ะแน่นอนตลาดตรงนั้นอ่ะ
ครับ
มีข้อดี ก็คือเห็นมีโอกาสที่ลูกค้าจะเห็นเราเยอะ
มีคนเดินเยอะ
ใช่ครับผม แล้วก็มีเพื่อนเล่นเยอะด้วย
อ่า ครับ
นะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันครับ
การแข่งขันสูง
โอ้โห เดือดในเดือด
เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่ขายสินค้าชนิดนั้นแน่ๆยกเว้นว่าคุณผลิตสินค้านั้นเองแล้วคุณไม่ได้ทำส่งใครเลยแล้วก็ไม่มีใครผลิตอีกเลยในโลก
ใช่ครับ
แต่ยังไงแค่คุณขายสินค้าที่เป็น common เป็น general ทั่วไป
ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์รับของมาขายเหมือนกันยังไงก็มีคู่แข่ง
ทั้งหลายแหละ อืม ใช่ครับ
ทีนี้มันก็วัดกันละ มันเป็นตลาดมันเป็นเวทีกลางที่ต้องวัดกันว่าใครจะแข็งแกร่งหรือใครจะทำได้ดีกว่ากัน
น่าว่ะใช่
ก็ต้องสู้กันด้วยบริการคุณภาพ
ใช่ครับ
นะฮะเรื่องของราคาแต่ราคาแนะนำเลยอย่าไปสู้กัน
ครับเหนื่อย
อย่าไปตัดราคาแข่งกัน
อืม
นะฮะช่วยกันพยุงราคาไว้ดีกว่านะครับ
ใช่ครับในการค้าขายผ่าน
นะฮะ
Lazada เนี่ย อีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้น ยังไม่พร้อมที่จะทำเว็บไซต์เลย
ครับ
พอมีแพลตฟอร์มต่างๆ มี Payment Gateway แล้วเนี่ย มีระบบขนส่งเนี่ย
ฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันจะมีระบบป้องกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
อ่า
คือประมาณว่าถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยทำการค้าออนไลน์จะออนไลน์มาก่อน
อืม
จะรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ สมัยแรกๆอ่ะการออนไลน์อ่ะเอ๊ะคุณจะจ่ายก่อนแล้วคนขายจะส่งของไหม
อืม อืม
ต่างคนต่างระแวงซึ่งกันและกันใช่ไหม
ครับ
เนี่ย Lazada เขาจะมีตรงกลางอยู่ครับ
อ่าเขาจะเหมือนเป็นตัวกลาง
จะไป กักเงินไว้ก่อน
จะเป็นตัวกลางที่มีการชำระเงินเกิดขึ้นเขาก็จะ on hold ไว้ที่เขา
ครับ
เมื่อส่งของเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเคลียร์เงินให้กับผู้ขาย
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งมันจะทำให้ ความมั่นใจของลูกค้าเนี่ยมีสูงขึ้น
ใช่ครับปกป้อง
ว่าโอเคไม่มีปัญหาระหว่างทางแน่นอนเพราะว่ามี
ปก
Lazada คอยดูแลอยู่
ใช่ครับ คอยปกป้องทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ครับ
นะครับ หรือในกรณีที่ผู้ซื้อเนี่ยไม่พอใจสินค้า
ครับ
ก็สามารถส่งสินค้าคืนมาได้
เขาจะมีกติกาเนาะเปลี่ยนคืนได้ภายใน7วันอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
แต่ต้องส่งกลับในสภาพเรียบร้อยนะ
ถูกต้อง นั่นแหละ
คือ
ซึ่งถ้าเราทำเอง
ครับ
ไอ้ระบบพวกนี้ถ้าเราไม่มีประสบการณ์มาก่อน เราจะมึนหัวมากอย่างเช่น
ครับ
เอ้ย บัตรเครดิตเขาตัดเงินมาแล้ว
อืม
เราได้เงินสดมาแล้ว เอ๊ะ เราจะคืนเขายังไงนู่นนี่นั่นไอ้ซึ่งไอ้ระบบพวกนี้ทางพวก
อืม
Marketplace ทั้งหลายแหละเขามีพร้อมอยู่แล้ว
ใช่
มันก็เลยทำให้การค้าขาย คือมันไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วก็เอาไปขาย แล้วก็กลับมา
อืม
มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ
ใช่ครับ
ซึ่งตัว Marketplace พวกนี้เขามีประสบการณ์
ใช่
เขาก็มี system หรือมีระบบที่จะรองรับ
ฮะ
ที่จะสามารถทำให้การค้าขายของเราเนี่ยเราไปเน้นเรื่องการขายของได้เลย
ใช่แล้วสิ่งหนึ่งที่แพลตฟอร์มเหล่านี้เขาทำนะครับคือเขาก็โปรโมตตัวเขาเองด้วยเพราะเขาอยากให้การซื้อการขายเนี่ยมันมาอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีงบการตลาด
เออ อืม
มาในแต่ละช่วงของเดือนของปี
ครับ
ซึ่งงบการตลาดแบบนี้บางทีเนี่ยสินค้าในร้านเราที่มันตรงกับช่วงนั้น
ครับ
อย่างเช่นหน้าร้อนคุณขายแอร์
ครับ
นะฮะ Lazada เขาอาจจะมาบอกคุณเลยว่าคุณขายแอร์อยู่ใช่ไหมคุณทำโปรโมชั่นแอร์เลย
ครับ อืม
ลดเยอะๆเดี๋ยวเราช่วยออกส่วนต่างในการลดตรงนั้น
อ๋อไอ้ที่บางครั้งเนี่ยทำไมของบางอย่างราคามันถูกลงเยอะ
ใช่
คือแพลตฟอร์มอ่ะเขามา subsidize หรือมาช่วย
ใช่
สนับสนุนทำให้ราคามันถูกลงกว่าปกติได้
ใช่ใช่คือเราไม่ได้แบกรับส่วนต่างที่เราต้องลดราคาลงอย่างเดียว
ครับ
เราไม่ได้มาเฉือนกำไรของเราอย่างเดียว
ครับ
ทางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่มาช่วยตรงนี้ทำให้แบ่งเบาภาระหรือว่าทำให้เราสามารถทำให้ราคามันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นได้
อืม อ่า
อันนี้มันก็จะช่วยกระตุ้นการขาย
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นโครงการที่แบบว่าถ้าเราขายดีๆเป็นร้านค้าที่โดดเด่น
อืม
นะฮะแล้วมีบริการดีๆเนี่ยเขาก็จะเอาเราไว้เป็น A list
อ่า
เขาจะมี A B C D E แล้วเขาก็จะดูว่าเขาอยากจะทำอะไรกับใครมากน้อยแค่ไหน
อ่า ใช่ครับอ๋ออย่างนี้แหละ
นะฮะ ครับ
นะเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมไปสืบค้นมา
ครับ
จากคนที่ขายผ่าน Lazada เนี่ย
เป็นไงครับ
อย่างหนึ่งก็คือเหมือนโซเชียลเลยครับก็คือเทคนิคเนี่ยเนื่องจากว่า
ครับ
Lazada เขาจะดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยแพลตฟอร์มเนี้ยจะเช็คว่าสินค้าตัวไหนขายดีขายไม่ดี แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะนำสินค้าเราไปแนะนำ
ครับ อืม
ให้กับคนที่สนใจในหมวดสินค้านั้น
น่า
เรื่อยๆถูกไหมครับ
อย่างหน้าแอปอ่ะเขาจะมีส่วนกลางไง
เขาจะมีแนะนำ
เขาก็จะเอาแนะนำเข้ามาเนี่ยถ้าเราได้รับการแนะนำบ่อยๆร้านเราก็จะมีผู้คนผ่านเข้ามาเยอะขึ้น
ใช่ ซึ่งเทคนิคการจะทำให้ตัวระบบแพลตฟอร์มเนี่ยเอาสินค้าของเราไป
เราซื้อ ad ได้ไหมเหมือนได้เนาะ
แนะนำอะซื้อ ad ได้ครับ
แล้วเราซื้อ ad คือ Lazada เขาก็ขาย ad ด้วยไง
ใช่ครับผม
เราก็ซื้อ ad ให้เขาเอาหน้าร้านเราเนี่ยหรือ item สินค้าเนี่ยไปไว้หน้าแรกก็ได้
ครับผม
อ่า
แล้วก็เราจะต้องเข้าไปมีอันหนึ่งที่เป็นคล้ายๆอัลกอริทึมครับเขาบอกว่าถ้าสินค้าตัวไหนไม่มีการอัปเดตรายชื่ออัปเดตข้อมูลสินค้าเนี่ย
อืม ครับ
บางครั้งอ่ะสินค้าตัวนั้นจะถูกเตะออกไป
โอ้
ถูกเตะออกไปจากการมองเห็น มันยังอยู่ในร้านนะ
นี่
แต่ทำไมไม่มีคนซื้อเลย
ฮะ
ก็เพราะอะไร
นี่
เพราะเราไม่ได้อัปเดตสินค้านั้นเป็นเวลานาน เทคนิคก็คืออาจจะต้องเข้าไปใส่รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม
น่า น่า
ใส่ภาพประกอบเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ คือพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
พอใส่ข้อมูลสินค้าไปแล้วแล้วก็จะทิ้งไว้เลย
อ่า
พอทิ้งไปเลยปุ๊บยิ่งขายไม่ได้ก็จะยิ่งไม่สนใจมัน
ใช่พอมาเช็คดูเอ๊ะทำไมยอดวิวของตัวนี้แทบจะไม่มีใครวิวเลย
ใช่
แสดงว่ามันไม่ถูกนำเสนอโดยแพลตฟอร์มเลย
โดยแพลตฟอร์มนั้นใช่ครับก็คือต้องเข้าไปแก้ไข
นะฮะ ครับ
ใส่ keyword เหมือนทำ SEO เลยใส่
ครับ
keyword ที่คนค้นหาใส่แฮชแท็กใส่รายละเอียดให้เยอะๆเข้าไว้ใส่ภาพประกอบเยอะๆใช่ครับผม
อืม ใช่ รายละเอียดสำคัญมาก ผมช้อปปิ้งออนไลน์บ่อยผมไปซื้อของบริการพวกนี้บ่อยมากทุกวันนี้ที่บ้านยังบ่นอยู่เลยมีพัสดุไปรษณีย์มาไม่ต่ำมาไม่ทุกไม่เว้นวันอ่ะ
ใช่ครับ ว่า เออ
คือแบบทุกวันบางวันมา 2-3 กล่อง
นะของ
ไม่รู้เป็นไรชอบคือผมจะชอบไถไปเรื่อยเจออะไรน่าซื้อก็ซื้อ
อ๋อยัง
เป็นโรคจิต
แล้ววันนี้มีของมาส่งไหมฮะเดี๋ยวต้องรับโทรศัพท์กันไหม
3 ชิ้นวันนี้
เออของผมนี่ก็มีแต่ว่าอาจจะมีสัก2ชิ้นบ้างวันเนี้ย
<laughs> นะฮะ
<laughs> ก็มีเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหลักการก็คือลองมองว่าเราเป็นผู้ซื้อ เราต้องการเห็นอะไร
เราอ่านเนี่ยรายละเอียดเนี่ยพอเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยคุณลองเข้าไปอ่านดูสมมติคุณตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นคนมาซื้อร้านตัวเองร้านคุณ
ครับ
คุณอ่านดูคุณว่าไอ้ที่คุณเขียนเนี่ย มันน่าเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าหรือยัง
อ่าใช่
บางคนเขียนไม่รู้เรื่องเลยนะเขียนห้วนๆคุณสมบัติก็ไม่ครบรายละเอียดก็ไม่ตรง
ครับ
รายละเอียดของสินค้าก็ไม่มีสิ่งที่เขาอยากรู้คุณต้องนึกให้ออกว่า ลูกค้าเห็นสินค้าตัวนี้แล้วเขาอยากรู้อะไร
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันใช้ทนไหมมันดีไหมมันประสิทธิภาพมันเป็นยังไงอธิบายลงไป
ยัง
ยิ่งอธิบายเยอะยิ่งทำให้เกิดการซื้อได้ง่าย
ใช่ ก็เนี่ยเป็นเทคนิคเบื้องต้นในการที่จะเอาสินค้าไปขายในแพลตฟอร์มของ Lazada ครับผม
ครับผมใครไม่เคยนะครับลองไปสมัครดูนะครับแล้วก็ลองทำตามขั้นตอนดูนะฮะลองมองดูว่าเหมือนสิ่งที่เราแนะนำวันนี้นะอันนี้อาจจะเป็นแค่เบื้องต้นนะ
ครับผม
คือถ้าจะเอาเทคนิคลึกๆนี่ต้องลงไปคุยกับคนขายจริงๆเลย
ต้องใช้เวลาพอสมควร
ใช่แล้วครับเวลาในรายการมีเท่านี้ครับช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับไปดูสกู๊ปพิเศษของเรานั่นก็คือครบเครื่องเรื่อง
ครับผม
IT ครับ
ในยุคปัจจุบันโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะการซื้ออาหารและสิ่งของต่างๆ จากที่เมื่อก่อนอยากซื้ออะไรต้องออกไปนอกบ้านเพื่อซื้อสิ่งนั้น แต่ในตอนนี้การซื้อสิ่งใดกลับเป็นเรื่องง่ายเพียงแค่พริบตา ขอแค่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอยู่ในมือ ก็จะทำให้โลกทั้งใบถูกย่อไว้ในมือของเรานั่นเอง แต่ช้าก่อนเมื่อการซื้อของทำได้ง่ายด้วยการโอนเงิน ย่อมทำให้มิจฉาชีพฉกฉวยโอกาสจากตรงนี้ได้ โดยเฉพาะการหลอกว่าโอนเงินแล้วด้วยกับการสร้างสลิปปลอมขึ้นมา และหากพ่อค้าแม่ค้าคนใดตกเป็นเหยื่อแล้ว จะทำให้สูญเสียทั้งสินค้า และไม่ได้เงินกลับมาอีก โดยในเทปนี้ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีจะขอแนะนำวิธีเช็คสลิปโอนเงิน ตรวจสอบสลิปปลอม เช็คอย่างไรให้รู้ว่าได้รับเงินโอนจากลูกค้าจริงๆ ก่อนจัดส่งสินค้า เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้สำหรับวิธีเช็คสลิปโอนเงิน ตรวจสอบสลิปปลอม เช็คยอดโอนเงินเข้าแล้วจริงหรือไม่ มีดังนี้ 1. สังเกตภาพของสลิปโอนเงินว่าตัวหนังสือและตัวเลขต่างๆ มีความสม่ำเสมอ อักษรเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่ สลิปปลอมส่วนใหญ่ตัวหนังสือบนสลิป เช่นเวลา วันที่ จำนวนเงิน ชื่อบัญชีผู้รับโอน ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตัวหนังสือบนสลิปจะมีความหนาบางไม่เท่ากัน หรืออาจจะเป็นตัวหนังสือคนละประเภทกัน และตรวจสอบยอดเงิน ชื่อบัญชีของผู้รับโอนด้วย ว่าเป็นบัญชีของเราหรือไม่ ยอดเงินถูกต้องหรือไม่ ถ้าเข้าข่ายลักษณะนี้ โอกาสเป็นสลิปปลอมสูงมาก 2. สแกน QR Code บนสลิปโอนเงินที่ต้องการตรวจสอบ ทั้งนี้สลิปโอนเงินจากแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ จะมี QR Code ให้เราสามารถตรวจสอบสลิปปลอมได้ ทำได้โดยเข้าไปที่แอปของธนาคารที่เรารับโอน จากนั้นกดสแกน QR Code ใช้กล้องโทรศัพท์สแกน QR Code บนสลิปโอนเงินของลูกค้า หรือถ้ามีรูปสลิปโอนเงินอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว สามารถเลือกรูปสลิปที่อยู่ในอัลบั้มภาพที่เราเซฟมาตรวจสอบได้เลย ระบบก็จะตรวจสอบให้เราได้เห็นว่ายอดเงินที่โอนเข้ามาตรงกับสลิปหรือไม่ หากยอดเงินไม่ตรงหรือว่าไม่สามารถตรวจสอบได้ เป็นไปได้ว่าลูกค้าอาจส่งสลิปปลอมมาให้แทน 3. ใช้บริการแจ้งเตือนของธนาคาร ซึ่งวิธีนี้อาจไม่ใช่วิธีการตรวจสลิปปลอมได้โดยตรงก็ตาม แต่การใช้ประโยชน์จากบริการแจ้งเตือนของธนาคารทำให้เราสามารถรับการแจ้งเตือนยอดเงินเข้าออกจากบัญชีของธนาคาร เพื่อตรวจสอบยอดโอนเงินของลูกค้าว่าโอนเงินเข้ามาจริงหรือไม่ ตรงตามยอดที่ตกลงกันไว้หรือไม่ โดยเปรียบเทียบกับสลิปโอนเงินที่ลูกค้าส่งมา 4. ใช้ระบบจัดการร้านค้าที่มีฟังก์ชันตรวจสอบสลิปการโอนเงินอัตโนมัติ กรณีที่ร้านค้าออนไลน์มียอดการสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก และมีการโอนเงินเข้าหลายรายการ สามารถเลือกใช้ระบบจัดการร้านค้าที่มีระบบตรวจสอบสลิปและยอดเงินเข้าอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ร้านค้าประหยัดเวลาและลดขั้นตอนการตรวจสอบสลิปปลอม อย่างไรก็ตามหากเราส่งสินค้าไปแล้ว พบว่าเป็นสลิปปลอม เมื่อเกิดเหตุแล้วให้รีบแจ้งความออนไลน์ทันทีที่ www.thaipoliceonline.com เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นบริษัทขนส่งต่างๆ เพื่ออายัดการส่งของให้เร็วที่สุดก่อน เพื่อบรรเทาความเสียหายในเบื้องต้น ซึ่งหากมีข้อสงสัยให้สอบถามข้อมูลและแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนของกระทรวงดิจิทัลที่เบอร์ 1212
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ
กลยุทธ์ออนไลน์ขายด
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ี
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.etvthai.tv แล้วก็เพจ Facebook ครับ facebook.com/etvchannel เข้าไปแนะนำติชมรายการกันได้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาแนะนำอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแล้วก็สรุปให้ดูว่าการทำงานกับแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับแล้วคุณจะมีช่องทางหรือมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้ขายดีมากขึ้นได้บ้างนะครับติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ กลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปตอนที่ 43 ขายของใน Shopee เราจะต้องเตรียมข้อมูลอย่างไร และการดูแลร้านเราจะต้องทำยังไงให้ร้านของเราขายดีไปชมกันครับ
Shopee เป็นยังไงครับ
ใช่ Shopee เนี่ยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเคยซื้อของผ่าน Shopee แล้วล่ะ
โอ้ถ้าเคยซื้อ
ถูกไหมครับ
Lazada ก็ต้องเคยซื้อ Shopee
ใช่ครับ แต่ว่าเพราะหลังๆเนี่ยก็คือมีบางคนทำอย่างนี้เลยนะครับพี่หลามก็คือว่าเปิดร้านทั้ง2แพลตฟอร์มเลย
ฮะ เอาแน่นอน
และราคาไม่เท่ากัน บางครั้งเจ้านี้ถูกกว่า บางครั้งบางช่วงเวลาเจ้านี้ถูกกว่า ก็คือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อย
อ๋อเดี๋ยวนะผม
ออกทั้ง2 แพลตฟอร์ม
พี่ออสขยายความหน่อยการที่เราเปิดร้านสองแพลตฟอร์ม
ครับ
แล้วราคาของทั้งสองแพลตฟอร์มไม่เท่ากันมันช่วยอะไรอ่ะ
ซึ่งอาชญากรไซเบอร์จะใช้โทรจัน mobile banking หรือเรียกว่า banker ในการขโมยเงินโดยตรงจากบัญชีธนาคารบน mobile device โปรแกรมที่เป็นอันตรายประเภทนี้มักจะมีหน้าตาที่ดูเหมือนแอปทางการเงินที่ถูกต้อง แต่เมื่อเหยื่อป้อนข้อมูลเพื่อเขาใช้งานบัญชีธนาคาร ผู้โจมตีจะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวนั้นได้